เพื่อส่งเสียให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียน ก็พยายามขวนขวายกระตือรือร้น หาทางที่จะได้เรียน ก็เพราะอาศัยความมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดของตนเอง เป็นประการสำคัญในการดำเนินชีวิตตามปกติวิสัยของมนุษย์ นั้นคนเราจะอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ ต้องมีการพึ่งพาอาศัย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกัน และการพึ่งพาอาศัยกันนั้น จะหวังพึ่งผู้อื่นตลอดไปนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ในเบื้องต้นนั้น เราทุกคนต้องมีตนเป็นที่พึ่งทั้งนั้น ตนเองเป็นหลักสำคัญในการดำเนินชีวิต ต้องเป็นตัวของตัวเอง เคารพตัวเอง มีเหตุผล ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆ มีความภาคเพียรพยายาม ที่สำคัญอีกอย่างก็คือ มีความจริงใจต่อตัวเองและผู้อื่น มีนักปราชญ์กล่าวไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์ทำไม่ได้ ถ้าตั้งใจทำจริง รู้จักฝึกฝนอบรมตนเอง พยายามฝึกตนให้มีวิสัยนิสัยในการพึ่งตนเอง ซึ่งเป็นวิถีทางที่จะทำให้ตนเองไปสู่ความสุขความเจริญได้ เป็นผู้มีแต่ความก้าวหน้าในชีวิต ด้วยการพิจารณาตามความเป็นจริงว่า ไม่มีใครจะเป็นครูที่ดีที่สุดเท่ากับตนเอง และไม่มีใครจะนำพาชีวิตของเรา ให้พ้นไปจากความทุกข์ได้ นอกจากตัวเอง ต้องพยายามปรับปรุงตนเองให้เป็นผู้มีความเพลิดเพลินกับการงานที่มุ่งถึงความสำเร็จเป็นที่ตั้ง ย่อมประสบผลตามที่มุ่งหวัง ส่วนบุคคลใดก็ตาม มัวแต่งอมืองอเท้า มีแต่ความเพ้อฝันเท่านั้น ทั้งไม่กล้าสู้ความจริง และไม่กล้าตัดสินใจ ชอบผลัดวันประกันพรุ่ง ชอบบนบานศาลกล่าวเป็นต้น บุคคลนั้นย่อมจะประสบความล้มเหลว และหาความเจริญในชีวิตไม่ได้ แม้แต่ประเทศชาติก็ตาม ถ้าแต่ละคนรู้จักช่วยเหลือตัวเอง รู้จักพึ่งตัวเอง และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและหน้าที่ แล้วประเทศชาติก็จะมีความเจริญก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรือง การพึ่งตนเองที่กล่าวมาแล้วนี้ แสดงให้เห็นว่า อันคนเรานั้นจะพึ่งตนเองได้ ก็เพราะประกอบด้วยความขยันหมั่นเพียร ศึกษาเล่าเรียน สำเร็จแล้วก็ประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตนเองต่อไปได้ ในความเป็นจริงนั้น แม้ว่าเราจะพึ่งตนเองได้ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นด้วย เช่น ในฐานะที่เป็นคนไทย ก็ต้องพึ่งพระบรมโพธิสมภารแห่งองค์พระมหากษัตริย์ เป็นที่คุ้มเกล้าและเป็นมิ่งขวัญ เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ ให้มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นต้น ในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ท่านก็ได้แสดงหลักการแห่งหนึ่งว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และการที่ตนและการที่จะพึ่งตนเอง ให้ได้ถาวรและมั่นคงนั้น จะต้องประกอบไปด้วยหลักสำคัญสี่ประการคือ หนึ่ง มีความขยันหมั่นเพียร สอง การรู้จักรักษาทรัพย์ สาม การคบหาคนดี สี่ การใช้จ่ายอย่างเหมาะสม ประการที่หนึ่ง ได้แก่ มีความขยันหมั่นเพียร คือไม่เกียจคร้านในการงานทั้งปวง มีความบากบั่นก้าวหน้า ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ประการที่สอง การรู้จักรักษาทรัพย์ ก็คือการรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้นั้น ไม่ให้เป็นอันตรายหรือสูญหายไป ทรัพย์ที่หามาได้นั้น ถ้าไม่รู้จักรักษา ก็จะมีแต่สิ้นไป เหมือนตักน้ำใส่ถุงที่รั่ว ไม่รู้จักเต็ม ประการที่สาม การคบหาคนดีเป็นมิตร คนดีในที่นี้ก็คือคนที่มีศีลธรรม